สวัสดีค่ะทุกคน นมัสเต วันนี้ก็มากับซีรีส์ไม่ตกไม่ตัดกันแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะ กับรอบนี้มาในเรื่องหัวข้อเรื่องนะคะ กังกูไบ เพิ่งดูอาจจะดูช้าไปนิดนึง คือเพิ่งดูจบเมื่อคืน คืนนี้แต่งเลย แต่งเลย เอาเลย ชอบมาก กระแสคือมาแบบสักพักแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เปิดหนังดู แล้วก็แบบงานยุ่งมากช่วงนี้ แล้วทีนี้หนังยาวสองชั่วโมงครึ่ง ก็เลยแบบ เฮ้ย ยังไงดีวะ ดึกแล้วเพิ่งเลิกงาน ก็ดูไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เมื่อคืนเพิ่งมาจบอีกครึ่งหนึ่งจบเรื่อง อ่ะ แต่งเลย สวยประทับใจ ส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้เป็นสายหนังอินเดีย เคยดูหนังอินเดียแค่เรื่องเดียวก่อนหน้านี้คือ พี เค เพราะว่ามันดังมันไฮป์มาก แล้วพอมาดูกังกูไบแล้วชอบมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆ เพราะหลังจากดูแล้วแบบอิน ก็เลย search หาข้อมูลนั่นนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มาเมาท์มอย ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบหนังเรื่องนี้ แล้วก็แอบ search หาข้อมูลแอบดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาแล้วบ้างเนี่ย อาจจะแบบคล้ายๆกับที่ตาจะเล่า แต่ก็เผื่อๆไว้ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทราบก็มาเมาท์มอยกันนะคะ หนังเรื่องคังคูไบเนี่ยนะคะ จริงๆเหมือนในหนังอะ ไอตาเวลาไอตาดูไอตาดูเป็นพูดเสียงอินเดีย แล้วก็ซับภาษาอังกฤษ ไอตารู้สึกว่าเขาแบบ เขาออกเสียงตัวเอง กังกูไบเหมือนแบบคล้ายๆกอไก่ แต่จริงๆก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบกังหรือคังอะไรอย่างเงี้ย คือ คือชื่อหนังภาษาอังกฤษก็ตัว G ไอตาคิดว่าถ้าแบบไอตาออกเสียงผิดพลาดอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ พอดีไอตรงจมูกมันหลุดอะ เดี๋ยวขอไอตาติดนิดนึง มันไอที่ไอตาติดเนี่ยมันไม่ใช่แบบจิวจมูกจริงๆนะ ไอตาไปซื้อมามันเป็น จิวติด ติดสะดือ ไอตาก็แบบตัดตรงขาจิวมันออกแล้วก็มาแปะเอา เพราะว่าไอตาไม่ได้เจาะจมูกจริงๆ มันก็จะแบบไม่ได้ ก็เป็นการ cover แบบหาคิดหาทำเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็แล้วแต่นะคะ ก็แบบว่าชอบก็เลยทำอาจจะคล้ายๆไม่เป๊ะอะไรอย่างนี้เนาะ มาเล่ากันก่อน หนังเรื่องคังคูไบนะคะ หรือว่ากังคูไบเนี่ยก็เป็นชื่อจริงๆของคังคูไบเนี่ยแหละอ่ะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ตัวเอกเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะคะ แต่ว่าหนังเนี่ยเขาเอาเนื้อเรื่องมาจากหนังสือ Mafia Queens of Mumbai ของฮุสเซนไซดี อ่า หน้าตาหนังสือก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ทำไมดิฉันหันแล้วเป็นแบบนั้น อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดิฉันขออนุญาต อืม หัน อ่า แบบนี้ อ่า หันกล้องนิดนึง หนังสือก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะพูดถึงชีวิตของคังคูนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วคังคูตัวจริงอ่ะมีตัวตนอยู่จริง จริงๆไม่ได้ชื่อคังคูมาแต่แรก ชื่อคงคาจ้า หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเอง อ่ะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นนักแสดงที่เราเห็นในหนังเนาะ ตัวทางด้านขวาก็จะเป็นตัวจริง ชื่อคงคา แต่ว่าเหมือนในหนังนั่นแหละ พอมาเป็นโสเภณีก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคังคูนั่นเอง แต่อาจจะไม่ได้เล่าแบบละเอียดแบบว่าในหนังพูดเรื่องอะไร เพราะว่าคิดว่าคนที่มาดูคอนเทนต์นี้อาจจะแบบดูหนังมาแล้ว แล้วอิน แล้วอยากแบบหาเพื่อนเมาเหมือนเอตาหาเพื่อนเมาอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอตาก็ไปอ่านมา เขาบอกว่า นางเนี่ยเป็นแม่เล้าเพียงคนเดียวในกามทิปุระที่ได้ครอบครองรถเบลลี่ คือมันเป็นรถที่แพงมาก ไม่ว่าจะยุคนั้นหรือยุคนี้มันก็แพงมาก คือเป็นคนเดียวที่ครอบครองรถเบลลี่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลยทีเดียว ก็คือปังนั่นเองนะจ๊ะ แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยในความเป็นจริงนะ พอหนังเรื่องเนี่ยเริ่มฉายด้วยความที่ตัวละครอะไรเงี้ยมีอยู่จริงใช่ไหม แอบเกิดข้อพิพาทอยู่นิดนึง คือคังคุไบเนี่ยเขามีลูกบุญธรรมเยอะ ที่เขารับเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กที่แบบในซ่องหรืออะไรต่างๆที่เราเห็นในหนัง เขามีลูกบุญธรรมเยอะมาก แล้วพอมีหนังเกิดออกมาเขาก็บอกว่าไม่พอใจกับการที่หนังเนี่ยมาบิดเบือนคุณแม่ของเขา ลูกบุญลูกบุญธรรมหลายๆคนเนี่ยบอกว่าคังคุไบเนี่ยไม่ได้เป็นโสเภณีนะ ไม่ได้เป็นอย่างที่ทำหนังออกมา แล้วก็ได้ยื่นคำร้องไปในเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้ว เพื่อขอระงับการฉายภาพยนตร์นี้ และศาลที่มุมไบนั่นนะคะ เขาก็ได้เรียกผู้กำกับ แล้วก็เรียกนักแสดงหลักก็คือเอเลียบาร์นั่นเองนางเอกนั่นแหละ ที่รับบทคังคูไบมาพบด้วย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องราวของคดีนี้เนี่ยก็ตัดสินออกมาว่าจะไม่มีการระงับการฉายภาพยนตร์และพักการดำเนินคดีไปนั่นเอง แต่ว่าทางครอบครัวแล้วก็ทนายของครอบครัวเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางครอบครัวเนี่ยตกใจมากว่าพอได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์ว่าแบบเออภาพลักษณ์ของคังคุไบเนี่ยได้ถูกนำเสนออย่างแบบบิดเบือนโดยสิ้นเชิง ซึ่งเขาบอกว่าคังคุไบอ่ะจริงๆไม่ได้เป็นโสเภณี เป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมนั่นเอง แต่ทำไมในหนังมาพูดว่าเป็นโสเภณี ซึ่งตรงนี้เราก็มิอาจทราบได้ ไม่รู้เลยว่าอะไรจริงไม่จริง อันนี้เอามาเมาให้ฟัง เพราะว่าดิฉันเนี่ยไปอ่านข่าวเจอมา ก็เลยแอบมาเมาให้กันฟังนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดรูปอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นคังคุไบตัวจริงที่แบบเอออาจจะเป็นช่วงวัยที่แก่แล้วอ่ะรูปก็เล็กเกินเออนั่นแหละประมาณนั้น อันนี้ก็คือตัวจริงของเขานะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าสาวอินเดียหรือผู้หญิงอินเดียจะมีจุดบนหน้าผากใช่ไหมคะ ตรงนี้อาจารย์ก็แอบไป search มานะคะ ไม่ คือจริงๆแอบสังเกตมานานแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ search สักที แต่พอดูหนังเรื่องนี้ก็แบบเออ search ดูหน่อยมันคืออะไร ตรงหน้าผากเนี่ยจะมีจุดสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าอ่ะเปิดรูปผิดไปเลยนะคะ อ่านี่อย่างนั้นนี้เขาเรียกว่าบินดิหรือว่าติกะ ซึ่งเขาใช้ผงวิภูติ เอ๊ะหรือว่าออกเสียงว่าวิพูดอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไอตาไป search มาคือไอตาไม่ได้เป็นกูรูในด้านอินเดียหรือว่าวัฒนธรรมอะไร แต่พอดีว่าเราไป search แล้วเราอ่านแล้วเราชอบแล้วเราอิน เราเลยเอามาบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลมันมันผิดพลาดหรือว่ามันแบบไม่เป๊ะเนี่ย ยินดีที่จะแบบเมนบอกกันได้หรือว่าเสริมให้มันละเอียดมากขึ้น เพราะว่าไอตาไปอ่านมาอย่างละเอียดแล้วไอตามาย่อยให้มันเบาให้มันง่ายๆให้มันเข้าใจง่ายให้มันสั้นลง ซึ่งเขาจะใช้ผงวิพูดหรือผงเนี่ยแหละเอามาแต้ม ซึ่งมันเป็นผงที่ทำมาจากมูลของวัว ก็คือขี้ของวัวนั่นเอง แต่ว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์แบบเป็น อ่า เขาไม่ได้มองว่ามันสกปรก มันเป็นสัตว์แบบของเทพของอินเดียอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นอินเดียเหนือเนี่ยเขาจะแต้มเพื่อที่เป็นการบอกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้ว แต่ถ้าเป็นอินเดียใต้ก็คือแต้มหมดแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็แต้ม เป็นสัญลักษณ์ของความสว่างไสวทางปัญญานั่นเอง ก็คือแบบอ่ะเกิดเป็นผู้หญิงก็ต้องแต้มนั่นเอง ซึ่ง อ่า ก็ไปอ่านเพิ่มเติมเขาบอกว่ามันจะใหญ่ขึ้นตามอายุ ถ้าเราอายุมากขึ้น เราเป็นผู้หญิงที่อายุมากขึ้นแล้วก็จะใหญ่ สังเกตได้ว่ารูปของนี่คังคุไบตัวจริง พอแบบแก่แล้วก็จะใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองจ้า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอินเดียเนาะ แล้วก็ไอตาก็อยากรู้เหมือนกันว่า อุ๊ย อะไรที่มันอยู่บนใบหน้า คังคุไบ คืออะไรชีสักอะไร มันดูเหมือนไม้กางเขน แต่มันไม่น่าจะใช่ไม้กางเขน เพราะว่าเขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหม ก็เลยไป search ดู แล้วก็ไปพบว่า พบว่ามันเป็นรอยสักบนหน้า ซึ่งมันเป็นความเชื่อของชนเผ่าของ เป็นชนเผ่าที่คังคุไบเขา เขามา เขาเติบโตมาว่า เอ่อ เขามองว่าการมีรอยสักบนใบหน้าเหมือนเป็นการมีเครื่องประดับติดตัว ผู้หญิงควรจะใส่เครื่องประดับเยอะๆ สังเกตว่าผู้หญิงอินเดียก็จะแบบเครื่องประดับเยอะมาก เป็นการบ่งบอกว่าแบบฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันมีฐานะที่ดี ฉันแบบเครื่องประดับเยอะอะไรอย่างนี้ over accessorize ไปเลย แต่นี่ชอบมาก ฟีลมาก นี่ชอบแบบอะไรเยอะๆ ซึ่งเขามองว่าถ้าแบบเราไม่ได้มีเงินซื้อเครื่องประดับจริงๆ หรือว่าแม้กระทั่งตอนช่วงตอนที่เราแบบร่างกายเปลือยเปล่าไม่ได้ใส่อะไรอะ เราก็ควรจะมีเครื่องประดับติดตัว ซึ่งก็เลยเป็นรอยสักบนหน้าและตามตัวนั่นเองจ้า ก็เป็นความเชื่อของหลายๆชนเผ่าทางอินเดีย ซึ่งก็เป็นชนเผ่าที่ อ่า กังกูไบเป็นนั่นเองจ้า แล้วก็เขาบอกว่ารอยสักเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องประดับที่จะติดตัวไปจนตายเลยนั่นเอง เวลาเราตายเราเอาอะไรไปไม่ได้ แต่รอยสักมันติดตัวติดร่างกายไปนั่นเองจ้ะ แอบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติมกันได้นะคะ ยินดีเลยค่ะ ต่อไปอีกตัวอีกหนึ่งตัวละครที่ตาชอบและรู้สึกว่ามีมิติแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยก็คือนี้เลยนะคะ คาริมลาลา คาริมลาลาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลเป็นผู้คนบุคคลชื่อดังก็คือรูปก็ปิดหน้าดิฉันไปเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องเห็นหน้าดิฉันตลอดก็ได้ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสามมาเฟียผู้เลื่องชื่อในมุมไบเลยทีเดียว เขาครองตำแหน่งหัวหน้ามาเฟียมานานกว่า สอง ทศวรรษ ทศวรรษหนึ่งคือ สิบ ปี สอง ทศวรรษคือ ยี่สิบ ปี เรียกว่าครองตำแหน่งมานานมากนะคะ ตัวจริงหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้า อ่า ก็คือเขาเป็นมุสลิมนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจพวกผิดกฎหมายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพนันโรงเหล้า เอ่อ เงินกู้นอกระบบยาเสพติดมากมาย ตามที่ในหนังกล่าวเลยก็คือตัวคังคุไบเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ เพราะว่าโดนลูกค้าซ้อมแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาต่อกรกับอีลูกค้าเจ้านี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือ แล้วทีนี้ก็จับพลัดจับผลู ก็ได้ทำธุรกิจกับอะไรใดๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการภายหลังเนี่ยได้ผูกราคีกัน ซึ่งเป็นด้ายศักดิ์สิทธิ์ที่ข้อมือแล้วก็นับถือเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นเอง ก็ถึงว่าในหนังเราก็ได้ดูว่าเขามีการช่วยเหลือดูแลกันตลอดอะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นฉากที่ไม่ได้มีในหนัง แต่ว่านี้ก็แอบไปอ่านมา คือตาไปอ่านมาจากหลายเว็บไซต์มาก เซิร์ชทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเนาะ ก็เอามารวมๆเล่าๆให้กันฟัง รู้สึกว่า เป็นตัวละครที่น่าสนใจ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย จริงๆในหนังอ่ะชื่อคาอ่าชื่อจริงๆอ่ะชื่อคาริมลาลา ในหนังชื่อ ฮาริมใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด คนคนนี้เนี่ยมีอิทธิพลมากๆนะคะ มีความสัมพันธ์อันดีกับพวกนักการเมืองหรือว่าคนดังใดๆหรืออะไรแบบเนี้ยในยุคนั้นมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นมาเฟียต้นแบบที่ตามในหนังบอลิวูดอะไรใดๆที่ถ้าเกิดมีตัวละครเป็นมาเฟียจะเอาคนคนนี้เป็นต้นแบบ เพราะว่าเขาแบบมีอิทธิพลมากๆนั่นเองจ้ะ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ เข้าฉายไปก็ทำยอดได้อย่างมาก แต่ว่าจริงๆก็แอบมีข้อพิพาทต่างๆนานาแอบเอามามาให้กันฟัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกบุญธรรมบางคนของกังคูไบที่รู้สึกว่า อ่าบิดเบือนที่เขามองว่าหนังเนี่ยบิดเบือนความจริง แล้วก็รวมไปจนถึงนักแสดงหลัก นางอ่าอาเลียบาตชื่ออาเลียบาตนักแสดงหลักคนนี้เนี่ยจริงๆก็แอบโดนแบบวิพากษ์วิจารณ์ว่านักแสดงคนนี้เนี่ยจะเด็กไปไหมที่จะมารับบทคังคูไบเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ย เล่าตั้งแต่ คังคูไบยังเป็นเด็กสาวที่มาโดนโดนขาย แล้วก็จนถึงโตเป็นสาวจนถึงเป็นผู้ใหญ่จนถึงแบบมีอิทธิพลไอตาก็เลยรู้สึกว่ามันก็แอบยากเหมือนกันที่เราจะใช้นักแสดงหนึ่งคนแล้วก็เล่นตั้งแต่เป็นเด็กสาวอายุไม่ถึงยี่สิบแล้วก็เล่นจนถึงจนจนโตจนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย แต่ไอตารู้สึกส่วนตัวของไอตาเองนะความรู้สึกส่วนตัวไอตาก็รู้สึกว่านักแสดงคนนี้เล่นได้ดีจังเลยตอนที่เล่นเป็นเด็กสาว คือสายตาแบบ ใสซื่อบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่พอเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลดูน่าเกรงขามแต่บางครั้งเนี่ยชีวิตของคังคูไบก็จะมีบางซีนที่เหมือนแบบไม่ว่าจะไม่ อ่า ไม่สมหวังเรื่องความรักหรืออะไรอะสายตาแบบเล่นดีมากอะตอนที่แบบ งานแต่งอะไรอย่างงี้ของแฟนเขาที่เขาเสียสละอะไรเงี้ยก็แบบ โอ้ อืมก็รู้สึกว่าเล่นดี เพื่อนเพื่อนๆรู้สึกว่าดีไม่ดียังไงชื่นชอบหรือว่าตรงไหนคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะคะ อันนี้ไอตาก็ดูแล้วก็แบบเป็นความคิดของไอตาคนเดียวเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นักแสดงหลักคนนี้นั่นเอง รวมไปจนถึงบทบาทนี้เลย ให้ดูรูปนี้ก่อนดีกว่า ราเซียไบ เออ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ไอตาชอบมากๆ แล้วไอตารู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาเยอะๆ อยากจะรู้จักเขามากกว่านี้ในหนัง อยากจะรู้รายละเอียดเขามากกว่านี้ในหนัง ไอตาก็เลยไปค้นมาปรากฏว่าราเซียไบไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่ว่าการที่เขาเพิ่มตัวละครราเซียไบเข้ามาเป็นการแบบเพิ่ม อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ บทบาทของเพศที่สาม ไม่ใช่เพศที่สามสิ ถ้าเรียกว่าเพศที่สามแล้วเพศอะไรคือที่หนึ่งที่สอง ไม่ใช่ บทบาทของ แอล จี บี ที คิว เข้ามาในหนังเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆ แอล จี บี ที คิว ก็มีอยู่เยอะในอินเดียนะคะ อาจารย์ก็เลยไป search ต่อว่าแล้วบทบาทของ แอล จี บี ที คิว ในอินเดียเป็นยังไง กลับมาพูดถึงนักแสดงคนนี้ก่อน นักแสดงคนนี้เนี่ยชื่อวิชัยราสนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ซึ่งนักแสดงเนี่ยไม่ได้เป็น แอล จี บี ที เป็น เป็น อ่า ผู้ชายนั่นเอง เขาก็มีคำครหาว่าทำไมบทบาทที่เป็น แอล จี บี ที คิว ถึงไม่หานักแสดงที่เป็น แอล จี บี ที คิว มาแสดงล่ะ เพราะว่าแค่ในตอนนี้เนี่ยในวงการบอลิวูดเนี่ย หนทางการทำงานของ แอล จี บี ที คิว มันก็ยากอยู่แล้ว ไหนๆมีบทบาทของ แอล จี บี ที คิว ทำไมถึงไม่แคสนักแสดงที่เป็น แอล จี บี ที คิว มา เขาก็เลยแอบเป็นเรื่อง อ่า ลงข่าวอะไรกันอยู่นั่นเอง แต่ก็เป็นแล้ว ส่วนหนึ่งไอ้ตาก็เห็นด้วยนะ แต่ส่วนหนึ่งไอ้ตาก็ค่อนข้างชื่นชอบบทบาทการแสดงของราเซียไบมากๆ ไอ้ตารู้สึกว่าทรงพลัง แล้วก็ถึงแม้ว่าจะโผล่มาแค่ไม่กี่ฉาก มาเทเหล้าเลอะเทอะ แต่ว่าชอบมากๆเลย แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าก็น่าจะดีเหมือนกัน ถ้าเราได้ดูผลงานของนักแสดงที่เป็น แอล จี บี ที คิว จริงๆ อยากจะรู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แตกต่างยังไง เพื่อนๆรู้สึกยังไง คิดยังไง คอมเมนต์บอกกันนะคะ แล้วก็ไอ้ตาก็ไป search อ่านอีกเกี่ยวกับบทบาทของ แอล จี บี ที คิว ในสังคมอินเดีย ว่าเขาเป็นยังไง เขายอมรับกันไหม อันนี้ไอ้ตาเล่าสั้นๆนิดหน่อยที่ไอ้ตาไปอ่านมาเนาะ จะมีคำเรียก อ่ะ พูด พูดง่ายๆว่าคำเรียกกระเทยในอินเดีย เขาเรียกว่า ฮิจรา หรือว่าฮิจระ อะไรประมาณนี้ ไอ้ตาขอออก ออกเสียงว่าฮิจราละกันนะคะ เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าออกเสียงแบบไหนมันจะเป๊ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ คือเป็นคำเรียกของ แอล จี บี ที คิว หรือว่ากระเทยในอินเดีย ซึ่งไอ้ตาก็แบบกระเทยในอินเดียเนี่ยเขายอมรับไหม เขาเป็นยังไง ก็เลยไปอ่านมาเขาบอกว่ามีสองด้าน ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย บางกลุ่มเนี่ยก็จะโดนรังเกียจ ไม่ยอมรับ แล้วก็โดนหาว่าเป็นตัวประหลาด เป็นตัวตลก ใครเห็นก็คือไม่ยอมรับเลย แต่ก็จะมีฮิจราบางกลุ่มเนี่ยที่ได้รับการยกย่องมากเลย มองว่าเป็นเหมือนตัวแทนของเทพหรือเป็นผู้ที่มีเทพคุ้ม คุ้มครอง ได้รับการยกย่องให้เกียรติมาอวยพรในวัน อ่า ในงานวันเกิดของเด็กผู้ชาย หรือว่ามาแสดงดนตรี เพราะว่าเขาก็มองว่าเป็นกลุ่มคนที่ได้รับ อ่า การคุ้มครองหรือว่าปกป้องจากเทพ แล้วก็ถ้าเกิดได้ฮิจาบมาอวยพรเนี่ยถือว่าจะดีมาก เหมือนแบบเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสิริมงคลมาก แต่ในทางเดียวกัน เขาบอกว่าปากของฮิจาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆ ถ้าอวยพรคือปังมาก แต่ถ้าโดนฮิจาเกลียด แล้วก็โดนสาปแช่งโดนด่าเนี่ย เขามองว่าจะเป็นจริง แล้วก็จะแบบ จะไม่ดีอ่ะ จะซวยไปเลย อะไรอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ไอตาไปอ่านมาเกี่ยวกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในอินเดีย หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าฮิจรานั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยไอตาก็ไป search หาดูเป็น quote คำพูดของกังกูไบที่แบบมันมีหลาย quote คำพูดที่มัน มันรู้สึกว่ามันเท่อะ แล้วก็มัน touch มาก แต่ตาเนี่ยอย่างที่บอกคือไอตาดู ดูหนังเป็นซับอังกฤษ ไอตาไม่รู้ว่าเวลาเขาแปลเป็นภาษาไทยสวยๆเป็นยังไง แต่ก็เลยไป search มา แล้วก็มันจะมีอยู่สี่ quote ที่ตาชอบมากๆ รู้สึก touch มากๆ แต่จะ จะถ้าถามไอตานะ หนังเรื่องนี้ไอตาเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไอตาว่าไอตาเห็นด้วยในบางส่วนในบางเปอร์เซ็นต์ แต่มัน แต่สี่ quote นี้ที่ไอตาจะอ่านให้ฟังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็น quote ที่ตารู้สึกว่ามัน touch ไอตามากแล้วไอตาก็เห็นด้วย มันจะมีตอนหนึ่งที่ คังคุไบเขาพาเด็กๆไปสมัครเรียนใช่ไหมคะ แล้วอ่าเหมือนแบบคุณพ่อ father ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นแบบเจ้าของโรงเรียนหรือแบบผู้อำนวยการหรืออะไรเงี้ย ในซับเขาเขียนว่า father ใช่ไหม เหมือนเป็นคุณพ่อเขาก็ถามว่า ใส่ชื่อแม่แล้วจะให้เขียนชื่อพ่อของเด็กๆพวกนี้ว่าเป็นใคร ซึ่งเด็กๆพวกนี้เป็นเด็กที่เกิดในซ่องที่คังคุไบเขา adopt มาเป็นลูกบุญธรรม คังคุไบก็บอกว่าก็ใส่ชื่อแม่ไปสิ Gangubai Kathiawadi แล้วชื่อพ่อเราจะใส่เป็นอะไรดี ชื่อแม่มันยังไม่พออีกเหรอ ชื่อพ่อเอาเป็นเทพอนันต์ดีไหม เออ คิดว่าซับไทยน่าจะเขียนอย่างนี้ ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่า เนี่ยแหละยุคใหม่มีแม่ก็ไม่ต้องมีพ่อก็ได้ หรือมีพ่อก็ไม่ต้องมีแม่ก็ได้ แต่รู้สึกว่าสถาบันครอบครัวที่ดีอ่ะ โอเค การมีครบทั้งพ่อทั้งแม่และครอบครัวแบบดีอ่ะ ก็ ก็ดีก็ถือว่าดี แต่การที่จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เป็นสถาบันครอบครัวที่ดี อย่างไอตาเองก็อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าแม่หย่ากับพ่อตั้งนานแล้ว อยู่กับแม่มาจนโตแม่หาเลี้ยงทั้งหมดเลย ไอตาก็มองว่าไอตาไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร แต่ถ้าเลือกได้ไอตาก็อยากอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนะ แต่ก็ไม่ได้มองว่าการที่เราอยู่กับแม่เฉยๆเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่แย่ขนาดนั้น เพราะว่าแม่ก็เลี้ยงดูเรามาดี ไอตารู้สึกแบบ ทัชมาก ใช่มาก แล้วก็นี่จะมีอีกคำหนึ่งก็ตอนที่เป็นซีนที่อยู่ที่โรงเรียนพาเด็กๆไปสมัครเรียนนั่นแหละ เขาบอกว่ากังกูไบเขาก็บอกว่ามาจากซ่องแล้วมันยังไง พวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา ฉันจะทำให้พวกเขาได้เรียนให้ได้ ลองนึกดูว่าถ้าหนึ่งในนั้นได้เป็นหมอ ได้เป็นวิศวกรหรือนักกฎหมาย ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปขนาดไหน หมายถึงแบบชีวิตเด็กๆพวกนี้จะเปลี่ยนไปขนาดไหน ซึ่งมันจริงนะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเด็กคนนึงที่มันเออเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย วันนึงอาจจะโตขึ้น เป็นคนที่ผลักดันสังคมให้ดีขึ้น คือตาไม่ไม่ได้มองว่าอาชีพพวกเนี้ยหมอวิศวกรนักกฎหมายที่คังคุไบเขาพูดเนี่ยเป็นอาชีพที่สูงส่งกว่าอาชีพอื่นนะ แต่อาตามองว่าอาจจะเป็นเพราะในยุคนั้นตอนนั้นเขามองว่าแบบนั้นเขาก็เลยพูดออกมาแบบนั้น แต่อาตาแค่มองว่าการศึกษามันแบบสามารถเปลี่ยนคนได้ เด็กๆพวกนี้อาจจะไม่ได้ประกอบอาชีพพวกนี้ก็ได้ แต่เด็กๆพวกนี้ก็อาจจะไปเลี้ยงดูตัวเองได้ทำอาชีพอื่นที่เขารักหรือว่าอย่างอื่นได้ อันนี้คือแบบการศึกษามันสำคัญจริงๆ ไม่เกี่ยวหรอกว่าเขาจะได้ทำอาชีพใหญ่โตยิ่งใหญ่อะไรแบบไหน แต่ แค่ให้ทุกคนได้รับการศึกษาเพื่อที่เป็นแบบทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนสมควรจะได้รับ เออ เป็นแบบสิทธิขั้นพื้นฐานอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีตอนที่คังคุไบนะคะ เขาไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ดีเบต ไม่รู้ว่าเรียกว่าดีเบตอะไร พูดปาฐกถาอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดบอกว่าไม่ว่าใครจะโผล่มาที่หน้าประตูเรา หน้าประตูหมายถึงว่าที่ร้านที่ซ่องเรา เราก็ไม่ตัดสินพวกเขา มันเป็นหลักการของเรา เป็น principle ของเรา เราจะไม่ถามถึงศาสนา ไม่ถามถึงวรรณะ จะผิวเข้มผิวขาว จะรวยหรือจน ทุกคนจ่ายเท่ากัน พวกเราไม่ได้เลือกปฏิบัติกับคนอื่น แต่ทำไมผู้คนถึงเลือกปฏิบัติกับเรา เป็นอะไรที่ฟังเรารู้สึกว่า ก็จริงนะ เออ คือใน ใน ในบริบทของหนังอะ แบบลูกค้าเข้ามาเขาก็ไม่เลือกปฏิบัติ ถึงแม้ว่าจะเจอลูกค้าที่มันมาตีอะ มาสองรอบเขาก็ไม่เลือกปฏิบัติ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า เออ เป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบ ใช้ความอดทนอดกลั้นซะเยอะ แต่จริงๆไอตามองว่าโสเภณีในยุคนี้สมัยนี้สามารถเลือกลูกค้าได้ ถ้าลูกค้าที่แบบไม่ดีหรือว่าลูกค้าที่มองว่าอาจจะเกิดเหตุที่ไม่ดีหรือว่าไม่ ไม่ชอบกันก็สามารถเลือกได้ ไอตามองว่าถ้าเลือกหน่อยก็ดี แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นที่เขาพูด เขามองว่าตอนณตอนนั้นในยุคนั้นนะอาชีพของเขาคือไม่ได้เลือกปฏิบัติเลยลูกค้าไหนก็มาแล้วทำไมคนอื่นถึงเลือกปฏิบัติกับเขาจังอะไรอย่างนี้ แล้วก็โค้ดสุดท้ายที่ไอตาชอบมาก เขาบอกว่าเรามีศักดิ์ศรีมากกว่าพวกคุณอีก คุณเสียศักดิ์ศรีไปครั้งหนึ่งมันจะหายไปตลอด แต่พวกเราขายศักดิ์ศรีทุกคืน แต่ดูเหมือนจะไม่หมดสักที ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบมันค่อนข้างฉลาดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แหลมคมมาก แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนคำพูดนี้ คำพูดนี้มีจริงๆไหม คังคุไบตัวจริงได้พูดไหม แต่มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบ ประชดประชันเสียดสี บางคนอาจจะรู้สึกว่าคำพูดนี้ไม่เก๋เลย เพราะว่าขนาดคังคุไบเองยังมองว่าอาชีพโสเภณีก็คือขายศักดิ์ศรี แต่ตามองว่าคังคุไบอ่ะเขาไม่ได้หมายความแบบนั้น เขาน่าจะหมายความว่า เขาเป็นการพูดเสียดสีกับการที่คนอื่นพูดว่าอาชีพโสเภณีคือการขายศักดิ์ศรีแบบ ขนาดเธอยังมองว่าอาชีพฉันขายศักดิ์ศรี แต่ฉันขายทุกคืนยังไม่หมดเลย ฉันยังมียังทะนงตัวยังเป็นตัวของตัวเอง หรือว่ายังรักตัวเองอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่าสูญเสียความรักตัวเองไปอะไรเงี้ย ไอตาม ไอตาคิดว่าอย่างนี้นะ ไอตาไม่แน่ใจว่าแบบจริงๆแล้วมันยังไง แต่ไอตามองว่าเขาอะไม่ได้มองว่าอาชีพเขาขายศักดิ์ศรี แต่เขาเอาคำพูดของคนอื่นที่มองอาชีพเขาอะเอามาพูด แล้วก็โต้กลับไป อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นแบบ เป็นโค้ดที่ค่อนข้าง แบบชอบอะ ทัชนะคะ แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวไอตามองว่าแบบอาชีพโสเภณีแบบอะไรยังไง ไอตาก็มองว่าถ้าผลักดันให้เป็นแบบถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะคนเราควรจะสามารถเลือกอาชีพที่เราแบบ ประกอบได้ แล้วก็ผลักดันให้มันมีรัฐสวัสดิการหรือมีการคุ้มครองให้เท่าเทียมกับอาชีพอื่น แต่ถามว่าตัวไอตาเองจะไปเป็นโสเภณีไหม ก็อาจจะไม่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่งานที่เราถนัด หรือว่าไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ แต่เราแค่มองว่าคนทุกๆคนนะควรจะเลือก อ่าอาชีพที่จะทำได้ แล้วถ้าเขาเลือกแล้วอ่ะ มันก็ควรจะมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันทุกคนอะไรประมาณนี้ การได้ดูหนังเรื่องนี้ก็บางช่วงไอตาก็รู้สึก เอ๊ะ เหมือนจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่บางช่วงไอตาก็รู้สึกว่า อืม ก็จริงนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆดี อย่างที่บอกเคยตามไม่ใช่แฟนหนังอินเดีย แต่จริงๆบางคนอาจจะแบบว่า โอ้ ไม่เห็นจะเปิดประสบการณ์ใหม่เลย แต่ส- ส- สำหรับส่วนตัวไอตารู้สึก ไอตารู้สึกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็ภาพสวย นักแสดงเล่นดี บ่งบอกทางสายตา ในบางตอนบางซีนเนี่ยแทบไม่ได้มีการแบบพูดกันเลย ไม่ได้มีการแบบใช้ภาษาแบบพูดเลย แต่ใช้แค่ hand gesture ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบเข้าใจในทุกแบบทุกๆ hand gestures แต่ว่ามันก็ทำให้เราพอเข้าใจได้ว่าเขากำลังทำอะไร ไอ้ตาเนี่ย search เรื่อง hand gesture search เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังหาข้อมูลไม่ค่อยเจอ <laughs> ก็จริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านี้ท่านี้มันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ถ้า search เจอก็จะมาบอกกันสำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับซีรีส์ไม่ตรงไม่ตัดมาแล้วนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ดูคังคูไบก็ไปดูแล้วก็ถ้าเกิดอยากเมาส์กันก็คอมเมนต์เมาส์ด้านล่าง ข้อมูลที่อาจารย์เอามาเล่ากันเนี่ยถูกผิดยังไงก็ ก็ถ้าเกิดมีผิดพลาดหรือว่าบิดเบือนอะไรยังไงก็ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ตั้งใจว่าอ่านมาจากหลายๆ อ่า หลายๆช่องทาง แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าเกิดมีตรงไหนเนี่ยอยากจะเสริมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยยินดีค่ะ สำหรับ สำหรับวันนี้ตาไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Namaste.